การรวมบัญชีของธนาคารแห่งประเทศไทย บัญชีในธนาคารแห่งประเทศไทยได้แก่ อันนี้ฝ่ายออกบัตร ฝ่ายการธนาคาร ทุนรักษาระดับอัตราแลกเปลี่ยน โอ่งที่หนึ่งก็เป็นเงินของปู่ย่าตายายเราที่สะสมไว้ ไม่ให้นำออกมาใช้เพื่อเป็นหลักประกันของประเทศไม่ให้ล่มจม ทีนี้รัฐบาลบริหารผิดพลาดโดยยังไง โดยฝ่ายการออกบัตร ฝ่ายการธนาคาร ทุนรักษาระดับอัตราแลกเปลี่ยน เมื่อรัฐบาลหมดเงินจึงต้องการนำเงินจากโอ่งที่หนึ่งเนี่ยโอ่งเนี้ยไปใช้จึงคิดจะรวมบัญชีแล้วนำเงินไปใช้โดยสะดวก อ่ะ เอามารวมกันในสามโอ่งนี้อยู่ในโอ่งเดียวกัน ฝ่ายออกบัตร ฝ่ายการธนาคาร ทุนรักษาระดับอัตราแลกเปลี่ยน ทีนี้ถ้าเงินส่วนนี้ถูกใช้หมดแล้วล่ะ ก็อันนี้คำตอบคือสิ้นชาติ